ตรวจสอบอะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็จาก คำสั่งของท่านผู้การสอบสวนกลางนะครับให้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยเด็ดขาดแล้วก็ ให้ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการทำงานในการตรวจสอบเพื่อเป็นแนวทางในการทำงานในการตรวจสอบ วัดต่างๆที่ที่อาจจะมีเรื่องหรือมีอะไร เราวันนี้เราก็เลยได้ได้ เอาทั้งสตง ทั้งปปง ทั้งสำนักพุทธนะครับแล้วก็ปวชปปทปปร่วมกันนะครับ ในการที่จะมา สร้างมาตรฐานแล้วก็ตรวจสอบ นะครับ เส้นทางการเงินและระบบเรื่อง การจ่ายเงินบัญชีวัดอะไรต่างๆทั้งหมดที่ที่มันเกิดขึ้นในวัด ที่ มันทั้งเป็นบัญชีที่มีการรายงาน ไปที่สำนักพุทธนะครับหรือบาง บางบัญชีที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีการรายงานอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งพวกเรามองว่าทั้งหมดอ่ะ มันเป็น สร้างขึ้นมาเพื่อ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  บัญชีวัดอย่างเงี้ยนะครับมีทั้งกรรมการมีไวยาวัจกรแต่ ไม่ไม่มีการรายงานอะไรพวกนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำจัดระบบ นะจัดระบบเพื่อ เอาไว้เป็นแนวทางในการทำงานในวัดต่อไปนะครับประมาณนั้น
ทีนี้พอมันไม่มีรายงานมันเป็นรายงานแบบไหนที่มันไม่มีมารายงานนะคะ
คือคืออ่ามีมีหลายบัญชีที่ที่เราตรวจสอบเป็นสิบกว่าบัญชี แต่เราทราบว่ามีการรายงานเพียงแค่สี่บัญชีเพราะฉะนั้น
อืม
เป็นหน้าที่ของของสตงแล้วก็ปปงนะครับแล้วก็พวกเราที่จะต้องตรวจสอบเพราะตอนนี้มันมีคดีเกิดขึ้นแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือ เราต้องได้ข้อชัดเจน ในเรื่องเงินต่างๆนะครับที่ที่ไปจะไป ดำเนินการสืบสวนนะครับรวบรวมพยานหลักฐาน ที่ประกอบสำนวนการสอบสวนนะครับแล้วก็ อย่างที่สองก็เพื่อเป็นแบบอย่างหรือเป็นแนวทางในการทำงานต่อไปนะครับ
คือหมายถึงว่าพอสิบบัญชีเนี่ยอาจจะมีแค่สี่บัญชีที่รายงานเข้าสู่กรรมการวัดแต่อีกเนี่ยคือไม่รู้ไปอยู่ไหนหรือเปล่าคะหรือ
เอาเอาเป็นตอนเอาเป็นเดี๋ยวผมยังไม่สรุปตอนนี้นะครับแต่ทราบคร่าวๆนะครับ
คือประมาณไหน คือไม่ได้เข้าวัด
ครับก็เอาเป็นเอาเป็นว่า ใครที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเส้นเงินในการทุจริตเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็จะพิจารณาไปตามหลักฐานนะครับแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมนะครับเดี๋ยว การทำงานทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวก็จะรายงานให้ท่านผู้การสอบสวนการทราบนะครับแล้วก็ จะไปสรุปนะครับว่า สิ่งใดบ้างที่เราจะทำและสิ่งใดบ้างที่เราจะ ช่วยช่วยวัดในการแก้ปัญหานะครับแล้วก็ นำเรียนบอกสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับที่ทำบุญนะครับ วัดวัดไร่ขิงเนี่ยก็เป็น เป็นวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็คนมากราบไหว้ องค์พระพุทธรูปของวัดไร่ขิงนะครับส่วนตัวบุคคลเนี่ย ท่านจะไปประพฤติผิดประพฤติไม่ชอบยังไงก็เป็นเรื่องของส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับเราขอให้แบ่งแยกหน่อยนะครับเราอยากให้ วัดวัดเนี่ยเดินต่อไปได้นะครับเป็นที่ศูนย์รวมใจของพี่น้องประชาชนนะครับก็ ขอขอ วิงวอน ผู้สื่อข่าวทุกคนด้วยนะครับขอให้แบ่งแยกกันทุกหน่วยงานมีทั้งคนดีคนไม่ดีนะครับไม่ว่าหน่วยงานอะไรไม่ว่าตำรวจไม่ว่า ทหารข้าราชการสตงมีทั้งคนดีคนไม่ดี เราก็กำจัดคนไม่ดีออกไปนะครับก็อย่าอย่าอย่าไป ทับถมขอให้ให้คุยแต่เรื่องของคนที่มันผิดก็ว่าไปนะครับ
ท่านจะขออนุญาตสอบถามถึง
หกบัญชีหกบัญชี
ถึงหมอเตยนะครับกับกับสามีครับว่าเขามีส่วนสำคัญยังไงบ้างหรือว่าตอนนี้เราดำเนินการไปแล้วยังไงบ้าง
ใครนะใครนะ
หมอเตยกับสามีครับ
หมอเตยครับ
อ๋อทุกคนถูก สอบสอบสวนหมดแล้วนะครับแล้วก็ อ่าเราเรากำลังเมื่อสอบสวนเมื่อให้การเนี่ยเราก็ต้องไปตรวจสอบข้อมูลทุกคนว่าให้การตามข้อเท็จจริงหรือไม่อะไรยังไงมันยังมีขั้นตอนที่ต้องตรวจสอบต่อเนื่องนะครับ การให้การของเขาเป็นแค่การสอบเบื้องต้นนะครับเพราะงั้น ผู้จัดการท่านสั่งแล้วว่าใคร ใครที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีการทุจริตก็ให้ว่าไปตามนั้นนะครับ
คำให้การของเขานี่มันสอดคล้องกับพยานหลักฐานที่เราได้มาไหมครับผม
ผมผมผมฟังดูยังยังไม่ชัดเจนหลายประเด็นนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องต้อง ต้องตามต่อนะครับแม้กระทั่งท่านเจ้าวาดหรือแม้กระทั่งท่าน อรัญญาวันอะไรพวกนี้นะครับ รับสภาพบางส่วนบางส่วนก็ยังยังไม่บอกข้อเท็จจริงที่เราควรทราบนะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องตามนะครับ
ตอนนี้เท่ากับว่าเราสอบใครไปกี่คนยังไงบ้างแล้วอะท่าน
คนคนชื่อเตยนี่เขาดูบัญชีวัดเลยไหมครับ
ทั้งหมดตอนนี้ สิบกว่าปากนะครับสิบกว่าปาก
แบ่งเป็นกลุ่มไหนบ้างอะคะ
ก็มีทั้งทั้งทั้งพระทั้งทั้งประชาชนนะครับทั้ง ประชาชนก็รวมทั้งวิยาวัจกรและกรรมการอะไรพวกนี้แล้วก็ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องเงินทั้งหมดเนี่ยที่เราสกรีนสกรีนออกมาเนี่ย สอบไว้หมดแล้วนะครับ
ครับพี่ครับอ่าท่านรองคนที่ชื่อเตยนี่คือมีข้อมูลว่าเขาดูบัญชี
อาจจะเพิ่งว่าถึงใครยังไงเอาไปเอาเอาเป็นว่าถ้าเจ้าหน้าที่เรามารวมหลายหน่วยแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ถึงใครเราก็ว่าไปตามนั้นนะครับเราให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับเราไม่
บัญชีวัดทั้งหมด
ไม่ได้ไม่ได้มากลั่นแกล้งหรือมาซ้ำเติม พระหรืออะไรแต่เรากำลังสร้างบรรทัดฐานในเรื่องของของการทำงาน นะครับอของในภาคประชาในภาครัฐนะครับที่ที่จะ ควบคุมหรือดำเนินการให้วัดทุกวัดเนี่ยอยู่ในกรอบที่ควรจะเดินนะครับ
ประเด็นที่ว่าเขามีการยักยักย้ายเงินไปทั้งอยู่ในชื่อสามีเขาแล้วก็ยักย้ายไปทำธุรกิจอะไรต่างๆนี้ซื้อที่ดินอะไรต่างๆนี้มีมูลบ้างไหม
เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องต้องตามอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเรารวมกันหลายๆหน่วยเนี่ย เราเรายืนยันถึงความ ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับเราไม่ได้ทำงานโดยโดยพลการหรืออะไรอย่างเดียวเราอยากจะ ให้หลายหน่วยมามาร่วมกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการทำงาน ต่อไปนะครับ
ตอนนี้หน่วยไหนต้องทำอะไรบ้างคะ
แล้วในกรณี
อ่าไม่เอาเอาเป็นว่าเอาเอาเอาเป็นว่าทุกทุกหน่วยก็มีหน้าที่มีจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองเพราะฉะนั้นเรากำลังกำลังทำงานในเรื่องของการตรวจสอบนะครับก็
ในกรณีรถยนต์นะครับผมที่
ขอขอเวลาขอเวลาเราเรารู้หมดแล้วที่ที่พูดมานี่เรารู้หมดแล้วนะครับเราขอทำงานขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานนิดหนึ่ง
เราเพิ่งเริ่ม
ไม่นานไม่นานนะครับผมผมเคยบอกแล้วว่า วันนั้นที่ท่านผู้จัดการท่านชี้แจงเขาบอกว่าแค่แค่ชี้แจงรายละเอียดเบื้องต้นยังไม่มีการแถลงข่าวเพราะว่าการสืบสวนของเราเนี่ยมันเริ่มขึ้นจาก สืบสวนทางเทคโนโลยีแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาแฝงตัว นะครับเพื่อเอาข้อมูลแต่ยังมีรายละเอียดเยอะที่เราเรายังไม่ได้ทำนะครับเราก็มาทำต่อนะครับ
ค่ะ
นะครับเอาขอเวลาเท่านี้ก่อนนะนะครับ
ได้ได้ครับ
โอเคครับ
ต้นทีนี้แต่ว่าจะใช้เวลานานไหมคะที่
ไม่นานไม่นานเราเราจะทำให้เร็วที่สุดเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดเพราะเราไม่ให้ประกันตัวเราก็มีเวลาจำกัดในการส่งสำนวนให้อัยการนะครับก็ทำให้เร็วที่สุดนะครับ
ตอนนี้คือสังคมถามว่ามันมี
ความเชื่อมั่น
การการตรวจสอบอะค่ะมันเชื่อมโยงไปว่าตอนนี้เป็นเงินของอดีตเจ้าอาวาสหรือว่าเชื่อมโยงถึงวัดมากน้อยขนาดไหนหรือยัง
ก็ก็แยกกันนะครับเงินเงินเนี่ยมันมีสองส่วนมีเงิน เงินที่ ญาติโยมหรือผู้มีจิตศรัทธาเนี่ย ให้ให้กับหลวงพ่อโดยตรงอย่างนี้เขาเรียกเป็นเงินส่วนตัวนะครับอีกเงินเงินอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเงินวัดเนี่ยก็คือเงินที่เขามอบเข้าไปในบัญชีวัด คือเงินตัวนี้ไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ถ้าเอาไปทำก็ในต้องมีมีวางฎีกามีเรื่องชี้แจงนะครับที่จะเอาไปทำอะไรนะครับก็แบ่งเป็นสองส่วน เงินที่เรามุ่งไปที่ทั้งหมดเนี่ยคือ เงินวัด นะครับเงินวัดซึ่งจะเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับนอกจากเอาไปพัฒนาเอาไปช่วยเหลือเอาไปอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับไม่ใช่ส่วนตัวนะ
ตกลงใน
ในการสืบสวนเอาผิดคนเนี่ยมั่นใจมากไหมครับท่านรองครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวหลุดเหมือนกันว่าเออทางเจ้าอาวาสรู้ข่าวก่อนที่จะออกหมายจับแล้วชิงมอบตัวก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วกลัวว่าการสืบสวนหลังจากนี้มันจะยากขึ้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือผมว่า อ่า เราเรามาทำครั้งนี้เรา เรารื้อระบบได้ แล้วเราคิดว่า อ่าใครไม่ไม่มีใครสามารถที่จะปกปิดความผิดตัวเองได้นะครับเราเราเราเชื่อมั่นว่า อ่าทุกอย่างมันอยู่บนโลกโลกของวิทยาศาสตร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นให้ให้ไว้ใจว่า อ่าเราเราเรารื้อพวกนี้ได้นะครับ
ท่านที่บอกว่าเป็นการขายตู้เซฟเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยยังมีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 ไปคุยรายละเอียดกับชุดทำงานก่อนนะครับเพราะเพราะเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้พักไปเลยนะครับวันนี้มาต่อนะครับก็
แต่ในเซฟนั้นคิดว่าจะมีเงินไหมครับ
มีไหมคะพี่ข่าว
เอา ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่า